ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ พบและเจอกับลุงสันทำไปตามปะสากันอีกแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาร้องเพลงอีกแล้ว ครับกับ ห้องอัดเดิมๆที่เคยได้ใช้อัดเพลงนะครับสำหรับ สิ่งใดประการใดที่ลุงสันทำลงไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะครับหากลุงสันผิดพลาดประการใดฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้กับลุงสันด้วยนะครับเพราะว่าลุงสันเองไม่รู้นะลุงสันเองเป็นคนที่ชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ก็ร้องไปเราไม่รู้หรอกว่าหากร้องเพลงไปแล้วเราจะไปทำอะไรให้ผิดกับใครหรือเปล่านะครับแต่ก็ชอบร้องแต่ถ้าหากไม่ผิดยังไงลุงสันเองก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับตามเรียกว่าทำไปเลยทำไปตามปะสาของลุงสันนะครับมาไม่ต้องรอช้าเดี๋ยวลุงสันจะมีผลงานเพลงมาให้รับฟังกันอีกนะครับกับผลงานเพลงนี้เลยนะครับ จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชบา ที่จากบ้านนา ไปนา หลายปีแล้วนะที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้าน ที่ห่วงจอมขวัญน้องนั้นจะรู้บ้างไหม พี่เตรียมใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าอกหักมาเมื่อไร ลงเพลินสีสัน สักวันจะต้องร้องไห้ กลับก่อนจะสาย ห่วงเจ้าจะตายทั้งเป็น ทุ่งนาแห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา พี่เคยออกเหย้า เจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมดอมทุกเช้าและเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองค่อยรองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเสียชื่อพี่ห่วงงามคำจะช้ำเพราะความดึงดื้อส่วนพี่นาหรือยังต้องคอยน้องชบา ทุ่งนาแห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้นสะเดา พี่เคยออกเย้า เจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมดอมทุกเช้าและเย็น เจ้าคงเบื่อเหม็น นาไรผู้ชายใจซื่อ จะเอาใบตองค่อยรองน้ำตา ของน้องชบา ถ้าเจ้ากลับมาเสียชื่อพี่ห่วงงามคำจะช้ำด้วยความดึงดื้อส่วนพี่นาหรือ ยังต้องคอยน้อง ชบา เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ใบตองรองน้ำตาของลุงสันทำไปตามภาษาจริงๆนะครับเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร วันหยุด ก็ทำบ้าน <laughs> แต่จะทำบ้านก็มาร้องเพลงชอบจริงๆไม่รู้เป็นไงชอบร้องเพลงแต่ไม่รู้ว่า คือต้องเดี๋ยว <laughs> ไอ้คำถามเนี้ยเดี๋ยวลุงสันจะต้องไปถามผู้รู้จริงๆนะครับเพราะว่าลุงสันเองไม่รู้จริงๆแต่ลุงสันเป็นคนชอบร้องเพลงนะ หากสิ่งใดประการใดที่ลุงสันทำผิดพลาดพลั้งไปนะครับลุงสันก็ต้องขอกราบขอขมาไว้ณที่นี้นะครับก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายก็เพียงแค่ว่าอยากจะมาร้องเพลงนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังเสียงเพลงที่ลุงสัน เองเป็นคนชอบนะครับเป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วด้วยแล้วก็ชอบศิลปินทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็น ครู ออสโฟเอสไม่ว่าจะเป็นคุณครูชูศรีไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณครูพรศักดิ์ส่องแสง หรือจะเป็นคุณครูแอลยอดรักสลักใจนะครับ แล้วอีกหลายๆศิลปินที่ลุงสันชอบลุงสันชอบจริงๆนะครับ มาถึงพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับคุณลุงไม้พิรมพรนะครับ ลุงสันเองชอบหมดเลยที่พูดถึงว่าคุณลุงไม้พิรมพรเพราะลูกสาวเองลูกสาวลุงสันก็ชอบนะครับหลงไหลในเสียงเพลงของ คุณลุงไม้พิรมพรนะครับลุงสันเองก็ชอบนะครับ ถ้าหากสิ่งใดประการใดลุงสันทำผิดพลาดพลั้งไปนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์บอกลุงสันด้วยนะเพราะว่าลุงสันเองไม่รู้จริงๆนะครับว่าหากเราร้องเพลงแบบนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะผิดอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปด้วยคำว่าสวัสดีนะครับพบและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ